หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้ของทีมเรา หลังจากการวางมือของทางเยอร์เกน คล็อปนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลและเป็นทางอาร์เนอร์ สล็อตเทรนเนอร์ดัชแมนที่เข้ามาทำหน้าที่แทน พร้อมทีมงานสตาฟโค้ชและบรรดาผู้อำนวยการสโมสรชุดใหม่ที่เข้ามาช่วยเหลืองานของเขา อย่างไรก็ตามจากมุมมองของทางบักการีซานยาอดีตแบ็คขวาของทัพตราไก่ทีมชาติฝรั่งเศสของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลและเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงมาสู่มือของทางสล็อตนั้นยังคงไม่ดีพอที่จะก้าวขึ้นมาท้าชิงตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาและอาร์เซนอลของกุนซือมิเกลอาร์เตต้าได้สำหรับการแข่งขันในฤดูกาลใหม่นี้ซึ่งจะเป็นเพียงแค่ปีแรกของเขาบนลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษ มันจะเป็นเรื่องยากอย่างยิ่งสำหรับตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตเองนะกับการที่เขาจะย้ายเข้ามาและสามารถที่จะสร้างผลกระทบหรือความเปลี่ยนแปลงให้มันเกิดขึ้นได้แบบทันทีทันใดกับทางลิเวอร์พูลซานยากล่าว เขาจำเป็นจะต้องสร้างกฎระเบียบของตัวเองขึ้นมาที่นั่นและส่งผ่านวิธีการเล่นของเขาไปยังลูกทีมสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจำเป็นที่จะต้องใช้เวลา คุณยังต้องไม่ลืมอีกด้วยว่าเขาเองก็ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับบรรดานักเตะภายในทีมด้วยว่าแต่ละคนมีจุดเด่นจุดด้อยเป็นอย่างไรกัน แต่ลิเวอร์พูลก็ยังคงเป็นลิเวอร์พูลอยู่วันยังค่ำผมคาดว่าพวกเขาจะยังคงเป็นทีมที่เปี่ยมไปด้วยเสถียรภาพและสามารถที่จะคว้าตั๋วไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ ทว่าหากคุณถามถึงเรื่องการลุ้นแชมป์ขึ้นมาผมก็มองว่าในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้มันอาจจะยังคงเป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขา แน่นอนว่าหากได้ลงเล่นที่สนามแอนฟิลด์พวกเขาจะยังคงทำผลงานได้ดีพวกเขามีนักเตะที่ยอดเยี่ยมและเปี่ยมไปด้วยประสบการณ์แต่ก็อย่างที่บอกว่าอาร์เนอร์สล็อตจำเป็นจะต้องสร้างทีมขึ้นมาใหม่ซึ่งมันต้องใช้เวลานะเพื่อให้เขาส่งผ่านสิ่งต่างๆไปอย่างลูกทีมของเขาอย่างที่เขาต้องการ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราในช่วงซัมเมอร์นี้กันบ้าง มาทางเจมส์เพียสเหยี่ยวข่าววงในมือหนึ่งของทีมเราซึ่งปัจจุบันเขาก็มาทำงานให้กับทาง The Athletic สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษและก่อนหน้านี้เขาก็ออกมายืนยันไปแล้วว่าหนึ่งในตำแหน่งที่ทีมของเราให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆสำหรับตลาดซื้อขายรอบนี้ก็คือในส่วนของแนวรุกโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวริมเส้นเพื่อเข้ามายกระดับแดนหน้าให้กับทีมของเรา ทั้งนี้มันก็มีชื่อของนักเตะมากหน้าหลายตาที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ตลอดช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา และหนึ่งในนั้นก็คือทางเอเบริชีเอเซปีกตัวเก่งจากค่ายปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซนั่นเอง เมื่อตัวของเขาสามารถทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับต้นสังกัดในการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้ว กับการฝากผลงานมีส่วนร่วมในการทำประตูไปมากถึง 17 ลูก จากการลงสนามรวมทั้งสิ้น 32 นัดในการแข่งขันทุกรายการ โดยแบ่งเป็นการที่เขายิงประตูด้วยตัวเองไป 11 ลูก และผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก 6 แอสซิสต์ด้วยกัน เรียกได้ว่านี่คือหนึ่งในปีกจอมถล่มประตูอย่างแท้จริงเลยก็ว่าได้ แน่นอนว่านั่นตอบโจทย์ความต้องการของทีมเราได้อย่างลงตัว และล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง The Palace Way สื่อที่เจาะข่าวของทีมปราสาทเรือนแก้วโดยเฉพาะก็ออกมายืนยันว่าเอเซ่คือนักเตะที่ทางลิเวอร์พูลให้ความสนใจอย่างจริงจังในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ จนถึงขั้นที่สโมสรมีการส่งทีมงานซื้อขายได้ติดต่อมาหาทางเอเย่นส่วนตัวของนักเตะแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนอีกด้วย พวกเขามีการคุยกันเบื้องต้นเพื่อสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของนักเตะท่ามกลางความสนใจจากทางท็อตแนมฮอสเปอร์และแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เขาคอยติดตามดูสถานการณ์ของเขาอยู่อย่างใกล้ชิดด้วยเช่นเดียวกัน ไหนๆก็พูดถึงเป้าหมายการเสริมทัพในแดนหน้าของทีมเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เรามาอัปเดตความคืบหน้าเกี่ยวกับอีกหนึ่งนักเตะที่เราอยากจะได้ตัวมาเสริมทัพเป็นอย่างมาก แต่เป็นในส่วนของแนวรับนั่นก็คือในรายของทางริคาโด คาราฟิออรีปากหลังตัวเก่งจากสโมสรโบโลญญาในศึกเกาโชเซเรียอาของอิตาลีที่นอกจากตัวเขาจะทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับต้นสังกัดในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วเจ้าตัวเองก็ยังไประเบิดฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจให้กับทัพอัสซูรีทีมชาติอิตาลีในการแข่งขันศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโร 2024 ที่ประเทศเยอรมันในช่วงซัมเมอร์นี้อีกด้วย นั่นจึงทำให้เขาได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำทั่วทวีปยุโรปและหนึ่งในนั้นก็คือลิเวอร์พูลของเราที่มีการติดต่อสอบถามในเบื้องต้นถึงโอกาสในการเดินหน้าดีลนี้ต่อไปแล้วอีกด้วย ล่าสุดทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ออกมาอัปเดตความคืบหน้าของประเด็นนี้เมื่อเขาได้ยืนยันเลยว่าการจะคว้าตัวทางคาราฟิออรีมาร่วมทีมได้นั้นอาจจะไม่สามารถเซ็นสัญญากับเขาได้ในราคาถูกเพราะทางโบโลญญาเองก็มีเงื่อนไขจะต้องจ่ายส่วนแบ่งค่าตัวของนักเตะให้กับอดีตต้นสังกัดของเขาอย่างทาง FC บาโซซึ่งเป็นข้อตกลงที่พวกเขาทำเอาไว้ตอนที่ดึงตัวเขามาร่วมทีมเมื่อปีก่อน โบโลญญาจะเรียกค่าตัวอย่างมีนัยสำคัญสำหรับทางริคาโด คาราฟิออรีนะ ลูมาโนโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขาจำเป็นจะต้องจ่ายส่วนแบ่งค่าตัวหากมีการขายเขาต่อไปในอนาคตสูงถึง 40% ซึ่งจะเป็นตัวเลขมากกว่า 6 ล้านยูโรสำหรับกองหลังชาวอิตาเลียน ด้านมาโก ดิวาโยผู้อำนวยการสโมสรโบโลญญาก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับทางรักกาเซตตาเดโรสปอร์ตว่าเราจะได้เห็นกันหลังศึกยูโรแต่เราต้องการเก็บนักเตะทุกคนเอาไว้รวมถึงทางคาราฟิออรีด้วย ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งประเด็นที่กลายมาเป็นข่าวฮือฮาขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องการเสริมทัพในแนวรุกของทีมเรากันบ้าง เมื่อทางคอตออฟไซด์สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษก็ได้ตีข่าวใหญ่ออกมาเลยว่าลิเวอร์พูลกำลังหันมาให้ความสนใจในตัวของทางโจชัวเซิร์กซี่ดาวยิงดีกรีทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุดลุยศึกยูโร 2024 ของทางโบโลญญาอีกเช่นเดียวกัน หลังจากเขาเป็นแกนหลักสำคัญที่ช่วยให้ต้นสังกัดกลายมาเป็นม้ามืดคว้าตั๋วไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในการแข่งขันฤดูกาลใหม่ได้สำเร็จแบบหักปากกาเซียนแทบทุกสำนักจนได้รับการจับตามองจากหลายสโมสรชั้นนำ ก่อนหน้านี้ทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีความพยายามอย่างหนักที่จะติดต่อขอซื้อตัวเขาหลังจากเล็งเห็นว่านักเตะมีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาที่ 40 ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว 33.82 ล้านปอนด์ถูกระบุเอาไว้ในสัญญาของเขากับต้นสังกัด ซึ่งทาง Red Devil เองไม่ได้มีปัญหาใดๆกับตัวเลขดังกล่าวข้างต้นแต่พวกเขาติดอยู่ตรงที่ข้อเรียกร้องจากทางเอเย่นส่วนตัวของเซิร์กซี่ที่ขอค่าคอมมิชชั่นสำหรับการย้ายทีมของนักเตะในครั้งนี้ที่ 15 ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว 12.68 ล้านปอนด์เพื่อให้การย้ายทีมครั้งนี้ลุล่วงต่อไปได้ โดยทางยูไนเต็ดมองว่าตัวเลขดังกล่าวนั้นมันสูงเกินไปกว่าที่พวกเขาจะสามารถรับได้ นั่นทำให้ดีลนี้ต้องสะดุดหยุดลงและล่าสุดมันก็เป็นทางลิเวอร์พูลของเราที่ได้ก้าวเข้ามาแทนที่หลังทีมของเราเองไม่ได้มองว่าค่าคอมมิชชั่นของนักเตะจะเป็นปัญหาอะไรเพราะนั่นเป็นสิ่งที่ทุกทีมต้องเจออยู่แล้วในการเซ็นสัญญากับนักเตะระดับท็อป นอกจากนี้หากเรานำเงินค่าตัวมาบวกกับค่าคอมมิชชั่นดังกล่าวข้างต้นดีลนี้จะมีมูลค่าสุทธิรวมอยู่ที่ 55 ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว 46.5 ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งก็อยู่ในเงื่อนไขที่เราพอจะรับไหวกับนักเตะที่ได้ถูกวางตัวเอาไว้ว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นทางนิวโรแบร์โต เฟอร์เมโนคนใหม่แห่งถิ่นแอนฟิลด์ต่อไป เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ กับเรื่องราวความเป็นกังวลใจของเพื่อนๆหลายท่านว่าทำไมจนถึงตอนนี้เราถึงยังไม่มีการขยับตัวเซ็นสัญญากับนักเตะหน้าใหม่เสียที ทั้งที่ตลาดซื้อขายนักเตะของพรีเมียร์ลีกเองก็ได้เปิดตัวขึ้นอย่างเป็นทางการไปแล้วตั้งแต่เมื่อช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาหรือผ่านมาแล้วเกือบจะ2 สัปดาห์ด้วยกัน ล่าสุดทางเดวิดลินส์นักข่าวสายหงส์คนดังจากทาง This is Anfield สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็ออกมายืนยันเลยว่าเราไม่จำเป็นจะต้องเป็นกังวลใจกันไป เพราะนี่คือสไตล์การทำงานตามแบบฉบับของลิเวอร์พูลและให้เรารอรับเซอร์ไพรส์ดีลแบบที่โผล่มีข่าวปุ๊บก็จับเซ็นสัญญาปั๊บกันเลย ปกติแล้วลิเวอร์พูลเป็นทีมที่จะไม่ปล่อยให้มีข้อมูลเรื่องการเสริมทัพรั่วไหลออกมาอยู่แล้วนะ แม้แต่ตอนที่ทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ดอำลาทีมไป ลินส์กล่าว ยิ่งตอนนี้เขากลับมาอยู่กับสโมสรแล้ว พวกเขาจะยิ่งปิดข่าวเงียบ ทุกอย่างต้องอยู่ภายในการควบคุม ดังนั้นผมไม่ได้รู้สึกเป็นกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของการเสริมทัพเลย เพราะมันมีโอกาสที่จะมีข่าวขึ้นมาปุ๊บก็มีการเปิดตัวนักเตะออกมาภายใน 24 ชั่วโมงตามมา นอกจากนี้การที่มันมีทัวร์นาเมนต์ทีมชาติเข้ามาคั่นกลาง มันย่อมจะส่งผลกระทบอยู่แล้ว สโมสรเองยังคงดำเนินการอยู่ในเบื้องหลัง และสิ่งเหล่านี้จะหลุดออกมาต่อสาธารณะ ก็ต่อเมื่อดีลเหล่านั้นใกล้จะจบลงแล้ว แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ